สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
สวัสดีครับเดีย
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ค่ะ
อยู่ไหนครับเนี่ย
มาแต่เสียงไม่มีภาพใช่ไหมคะ
อยู่ไหนเนี่ยคุณ
ขับรถอยู่ ขับรถอยู่
โอเค
โอเค
<laughs>
โอ้โฮ
โอเค
<laughs>
อืม
เราจะถามคุณ
มาว่ามา
ว่ามา คุณเดีย
เออ
พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ทำไมไม่อยู่ในสภาโหวตกฎหมายของตัวเอง ไม่เห็นแก่ลมหายใจของประชาชน จะให้คนเชียงใหม่เป็นมะเร็งปอดตายกันทั้งจังหวัดเลยใช่ไหม พรรคเพื่อไทยทรยศแล้วกับประชาชน
เออ
ขอคำอธิบายค่ะ
คือประเด็นประเด็นเนี้ย ถามว่าเถียงในประเด็นที่ว่าพรรคเพื่อไทยอยู่กันไม่อยู่กันไม่ครบเราไม่เถียง
อือฮึ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมอ่ะมันอยู่มาได้ทั้งวันเลยองค์ประชุมมันไม่ล่ม แล้วก็ถามว่ากฎหมายเป็นกฎหมายสำคัญไหมสำคัญค่ะ แต่ว่ากฎหมายนี้ทุกพรรคการเมืองยื่นกันหมดเลย
อืม
ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียว เรามีร่างของครม.เรามีร่างของเพื่อไทย ภูมิใจไทยพรรคประชาชน เราเรามีร่างของทุกพรรคมาหมดเลย ดังนั้นมันคือกฎหมายของทุกคน ทุกพรรคการเมือง
อืม
เออ คราวนี้ก็เลยงงว่าทำไมกลายเป็นว่ามามามาบ่นมาว่ากันว่าเนี่ยเป็นกฎหมายของเพื่อไทย
อืม
กฎหมายเพื่อไทยดันนะ อ้าวแล้วพรรคคุณไม่ได้ดันหรอ
อืม
เขา เขาว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพครับคุณเดีย
อืม
พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพเราเป็นประธานกรรมาธิการค่ะ แต่ว่าเราเราใช้ร่างหลักคือร่างของครม.แต่ทุกพรรคอ่ะยื่นมาพิจารณาร่วมกัน
อา
ดังนั้นน่ะ อย่าอย่าบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ เราเป็นประธานกรรมาธิการ เราใช้ร่างครม.เป็นร่างหลัก แต่ทุกพรรคเจ็ดร่างเนี่ยมันเอามายำรวมกันจนออกมาเป็นกฎหมายที่เข้าพิจารณาในสภา
อ๋อ
ดังนั้นทุกคนมันคือ
อืม
อืม
เจ้าของร่างร่วมกัน
อ๋อ
อืมอ่าแต่ว่าในเมื่อในเมื่อในเมื่อเป็นเจ้าของร่างร่วมกันทำไมองค์ประชุมเพื่อไทยถึงไม่เพียงพอในการที่ที่จะดันตรงนี้ในการที่จะโหวตล่ะครับ
อา
องค์ประชุมไม่เพียงพอ องค์ประชุมมันเพียงพอมาตลอดนะคะ ตอนที่เราแสดงตนไอ้ตรงไอ้มาตรา
อืม
ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นไอ้เป็นมาตราเอ่อเรื่องต้นเรื่องเนี่ย คือตอนแสดงตนเป็นองค์ประชุมอ่ะอยู่กันครบ
อืม ๆ
แสดงตนครบ สองร้อยสี่สิบหก
อืม
คนพอดีเดะ แต่พอถึงเวลาโหวตลงมติอ่ะ มันกลายเป็น สองร้อยสี่สิบห้า มันหายไปมันหายไป
มันขาดคุณกรวี
อืม
มันขาดไป
มันขาดคุณกรวี
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
ปริศนานันทกุล อืม
<laughs>
<laughs>
ก็ ส่วนคนก็บอกว่าโทษเป็นขัตติยาก็ไม่โหวตเหมือนกัน แต่ขัตติยาอยู่ในสภา
เออ
แต่คราวนี้เดียเข้าห้องน้ำอยู่
เออ
แล้วเดียพอตอนที่เขาแสดงตนน่ะ คือเขาบอกว่าองค์แสดงตนน่ะองค์ครบแล้ว เดียก็เลยไม่ได้วิ่งออกมา
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดองค์ครบแปลว่าตอนโหวตก็ต้องควรจะครบเช่นกันถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันห่างกันแค่ไม่ไม่
ครับ
อืม
กี่นาที ไม่กี่วินาที
อืม
อ่า เราก็ไม่ได้วิ่งออกมา ปรากฏอ้าว พอถึงเวลาโหวตหายไปหนึ่งเสียง
อา
และเสียง
อื
หนึ่ง
ที่เสียงของฝั่งรัฐบาลที่หายไปคือคุณกรวีปริศนานันทกุลใช่ไหม
ม
ถูกต้อง
คือเราเราไม่ไม่เจาะจงดีกว่าว่าว่าเป็นเสียงใคร เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยที่อยู่แล้วก็ไม่ได้โหวตก็มีกันหลายคน
อืม
นึกออกไหมคะแล้วก็
หลายคนด้วยเหรอคุณเดีย
อืม อืม
อาที่ที่เห็นที่เห็นรายชื่อก็มีมีหลายคนที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็ไม่ได้
อืม
อือๆๆ
โหวต
ๆ
แล้วก็
ที่ลิสต์ที่คุณเดียเอาขึ้นไปอืม
พรรคอื่นที่เป็นพรรคเอ่อพลังประชารัฐพรรคกล้าธรรมพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคฝั่งรัฐบาลอ่ะก็ไม่มีใครอยู่กันเลยเดี๋ยวก็เลย
อืม
อา
งงว่าแล้วทำไมหวยมาออกที่เพื่อไทยอย่างเดียวโดยให้บอกว่าพอเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของร่างซึ่งมันไม่ใช่
ไอ้พรบอากาศสะอาดอ่ะคือประชุมกันมาตั้งแต่วันพุธเพราะว่าวันนั้นน่ะพี่แขกเจอสสเปิ้ล
อืม
สส
อืม
ค่ะ
เปิ้ลก็เพิ่งกลับมาจากสภาแล้วก็แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ยังเล่าให้ฟังว่ามันเหนื่อยมากเลยเพราะว่ามันว่ากันทีละมาตราทีละมาตราและ
ค่ะ
มันไม่เคยมีปัญหาเรื่ององค์ประชุมล่มไม่เคยมีเลยจน
อืม
อืม
กระทั่งมีการเสนอยติด่วนที่จะอภิปรายเรื่องถนนหน้าโรงพยาบาลวชิระที่ยุบ
อืม อืม
อา ครับ
และอยู่ๆที่มันล่มอ่ะ
ค่ะค่ะ
อืมใช่
มันไม่ได้ขาดไปสิบยี่สิบเสียงนะคะมันขาดไปแค่หนึ่งเสียง
อืม
อืม
นั่นแปลว่าตัวแปรอ่ะมันไม่ได้เกิดจากพรรคเพื่อไทยถูกปะ
ค่ะ <laughs>
อ่ะหัวเราะ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเออ
หัวเราะ
<laughs>
ทำไมอ่ะหนึ่งเสียงนั้นน่ะไม่เคยหายไปจนกระทั่งมาหายเมื่อมีการขออภิปรายเกี่ยวกับบริษัทซิโนไทยกับเรื่องการยุบตัวของถนนหน้าโรงพยาบาลวชิระ
ญัตติด่วน อืม
อืม
แล้วอยู่ๆองค์ประชุมที่ครบมาโดยตลอดตั้งแต่วันพุธมาจนถึงเมื่อวานที่เป็นวันพฤหัสอยู่ๆอ่ะขาดไปเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น
อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งหนึ่งเสียงเนี้ยไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาจากพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็เอาหนึ่งเสียงจากพรรคภูมิใจไทยมาเติมก็ได้เอาหนึ่งเสียงมาจากพรรคประชาชนมาเติมก็ได้
อา
อืม
ใช่อันนี้ใช่
มันไม่ได้หายไปเป็นร้อยถ้าหายไปร้อยหนึ่งแล้วพรรคเพื่อไทยไม่เข้าเออค่อยมาด่าแต่
ถูก
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงที่ฝั่งฝั่งรัฐบาลแล้วฝ่ายค้ำอ่ะ
ค่ะ
อืม
จะไปเติมไงแล้วทำไมฝ่ายค้ำอ่ะไม่ไปช่วยเติมฝ่ายค้ำก็เข้ามาแค่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าอยู่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะองค์ประชุมก็ไม่ล่ม
เออๆ เออ
ตั้งใจที่จะไปช่วยไม่ให้ได้อภิปรายเรื่องถนนล่มหรือเปล่าฝ่ายค้ำอ่ะ
เออ
อืม
ก็ก็เราที่น่าแปลกใจ
แล้วทำไมหวย หวยมาตกที่เพื่อไทยล่ะ อืม
ใช่ทั้งๆที่
อ่ะเดียวเดียว
เอาคือคือต้องบอกก่อนว่าการที่เมื่อวานน่ะเออมีการเสนอให้ขยับเอาเรื่องถนนยุบมาคุยอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้กฎหมายอากาศสะอาดมันตกไปนะคะคือแค่เราอาจจะคุยกันอาจจะคุยกัน สองสาม ชั่วโมงก็ได้แล้วก็กลับมาคุยกลับมาโหวตอากาศสะอาดใหม่เพราะว่าเราก็ถือว่าคนประชาชนเนี่ยก็อยากรู้ว่าเรื่องถนนยุบอะเรื่องมันเป็นยังไงแล้วพออย่าอย่าลืมว่าเมื่อวานน่ะมีนักข่าวอะไป
อืม
ขอสัมภาษณ์ท่านนายกอนุทินเหมือนท่านนายกอนุทินก็จะปฏิเสธที่จะไม่ตอบคำถามถูกไหมคะดังนั้นน่ะ
เดินหนีครับ อืม
เวทีสภาเนี่ยมันก็เป็นเวทีที่ดีที่สุดเพราะว่าประชาชนเขาก็ดูถ่ายทอดสดกันอยู่สสเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนประชาชนที่เขาก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องราวที่ถนนยุบตรงสามเสนซึ่งห่างจากสภาหมื่นล้านไปไม่กี่กิโลเนี่ยมันเป็นยัง
อืม
อืม
ไงแล้วเราจะอยู่กันได้อย่างปลอดภัยไหมทุกคนก็อยากรู้ทุกคนก็มีคำถามเราก็อยากจะใช้เวทีสภาในการพูดคุยกันและในขณะเดียวกันเมื่อตอนที่ช่วงประชุมล่มน่ะก่อนที่จะล่มน่ะนายกอนุทินก็อยู่ที่สภานะคะ
อืม อื
ซึ่ง
ม
อืม <coughs>
ซึ่งท่านคือนายกอนุทินสามารถเดินเข้ามาตอบหรือเดินมานั่งฟังในสภาได้เลยค่ะว่าสสเนี่ยเขาจะหารือหรืออภิปรายเรื่องถนนยุบกันยังไงบ้างมีคำถามจากชาวบ้านมาว่ายังไงบ้างเพราะการก่อสร้างรถไฟเออรถใต้ดินเนี่ยมันมีอยู่ทั่วกรุงเทพอะตอนนี้แล้วเราจะเอาอะไรมาปลอดภัยถูกไหมคะมันก็เกิดการเอ่อเอ่อหารือในประเด็นนี้มาแต่ในขณะเดียวกันสสของพรรคก้าวไกลซึ่งสามสิบสองคนเป็นสสในเขตกทมไม่มีใครอยากรู้เรื่องนี้หรอคะ
ครับ อืม เออ
ไม่มีใครอยากจะหารือประเด็นนี้ในสภาเลยหรอคะทำไมตอนตึกสตงถล่มถึงเป็นเดือดเป็นร้อนจะต้องรีบเอาเอายติด่วนถามนายกรัฐมนตรีแต่พอมาเป็นไอ้ไอ้ถนนยุบ
โอ้
ทำไมเงียบอะคะ
เออ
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 อยู่ไหน
เออ
ฝากไว้ให้
อะคะคุณ
เออ
ส พพื้นที่
คุณ
พื้นที่ดุสิตด้วยเนาะ เออสสอำเภอสสเขตดุสิตด้วยนะโซนนั้นน่ะ
ใช่ไหมแล้วมันห่างจากสภาเรา ใช่ห่างจากสภาเราไม่กี่กิโลเองถนนเส้นเดียวกันน่ะถนนสามเสนน่ะ
ถนนเส้น
เออ
แล้วคุณไม่คุณคุณไม่คุณไม่อยากรู้เหรอคะคุณคุณไม่อยากจะเอาคำตอบไปตอบคนในพื้นที่คุณเหรอคะพื้นที่ที่มันก็มีการก่อสร้างรถไฟเหมือนกันน่ะ
เดียวกันใช่ ใช่ ๆอืม
เออ
เออ
อืม
สส สสกรมสามสิบสองคนห่วงคนเชียงใหม่มากกว่า
คือเราเราไม่ได้บอกว่าเราเราไม่ได้บอกว่าพรบอากาศสะอาดไม่สำคัญเพราะเพราะยังไงเนี่ยสามร้อยมาตรายังไงเราต้องดึงกันไปให้จบอยู่แล้วมันจะใช้เวลา
<coughs>
เออ
กี่วันกี่อาทิตย์ยังไงเราก็ต้องดึงให้จบโอ้ผ่านวาระเข้ามาขนาดนี้ประชุมกันเป็นปีขนาดนี้ยังไง
อืม
เออ
เราก็ต้องดึงให้ผ่านแต่การที่คุณเจียดเวลาแค่สองสามชั่วโมงมาคุยกันในเรื่องถนนยุบนี่มันจะตายหรือไงคะ
เออ
เออ
ดิฉันจะต้องโค้ดแล้วนะมันจะตายกันหรือยังไง
อืม <coughs> อืม
คือคือไม่คือเอาเดียเข้าใจนะว่ามีคนเสียชีวิตจากเอ่อฝุ่น
ดิฉันชาร์จ energy มันมาก
พี เอ็มสองจุดห้า
เออ
ก็เยอะอันนี้เดียเข้าใจเดียไม่เถียงและเดียเห็นใจทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องฝุ่นเรื่องมลพิษแต่ว่า
เออ เออ
ไม่ใช่กฎหมายฉบับนี้จะตกไปเพียงเพราะว่าเอ่อพรรคเพื่อไทยเสนอให้มีการพูดคุยเรื่องถนนยุบ ที่ไหน
อืม
เออ เพราะว่ามันยังไม่
เราก็ยังเราก็
อืม
จบใช่ไหมเดียมัน
ยังไปกันต่อ
อ่ะ ส สสเดียคะ คือมันไปได้กี่มาตราเองอ่ะ
ค่ะ
ถึงวันพฤหัสอ่ะ
มัน มันมันไปได้ยี่สิบตาเอางี้พี่แขกจะบอกว่าเป็นสสเป็นเป็นร่างของครม.อย่างเดียวได้ไงในเมื่อเข้าไปอ่ะร้อยมาตราออกมาจากชั้นกรรมาธิการออกมาสามร้อยมาตราพี่คิดว่าพรรคเพื่อไทยทำคนเดียวเหรอคะไอ้สามร้อยมาตราเนี่ย
เข้าไปร้อยมาตราออกมาสามร้อยมาตราแล้ว
<laughs>
โอ้โห
อภิปรายทีละมาตรา
ใช่ พี่คิดว่าพวกหนูทำกันเองเหรอคะ
ใครเป็น ใครเป็นคนเติมเข้าไปจากร้อยเป็นสามร้อย
เออ
ใครเป็นคนเติมเข้าไป
เพิ่มอีกสามเท่าเนี่ยฮะใครคนเติม
นั่งนั่งกันอยู่กรรมาธิการสี่สิบกว่าคนเนี่ยใครเป็นคนเติมเข้าไปคะ
เออ เออ ๆ แต่เขา แต่เขาก็บอกนะว่า พรรคเพื่อไทยเอาไปหาเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกรวีเลยบอกว่าอยากทดสอบระบบพรรคเพื่อไทย เขาไม่อยากจะมาแบก เขาไม่อยากจะมาแบก
โทษนะคะอ่างทองอ่างทองเนี่ยไอตอนไอตอนแบบกลางแผนที่มาก็แดงเยอะค่ะเป็นแอ่งกระทะ
อ้าว
เออ
ก็คือแต่ละคนที่ไปเป็นกรรมาธิการก็คือแต่ละคนก็คุณก็เอาใส่เรื่องของตัวเองเข้าไปในในมาตรานั้นใช่ไหมเนี่ย
ดิฉันไม่อยากให้คุณพาดพิงจังหวัดอ่างทองค่ะ ดิฉัน bias
อะไรนะคะอ๋อไม่
ดิฉันไม่ต้องการให้พาดพิงอ่างทองดิฉัน
อ๋อไม่อยากให้พลาดพิงเหรอคะ
bias ค่ะดิฉันต้องปกป้องน้องแดดของดิฉันค่ะ
แหม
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 ออกตัวเวอร์ เออ
กลับมากลับมาที่ที่เรื่องนี้ของเราก่อนว่าเป็นอันว่ายุตินะเรื่องนี้คุณผู้ชมเพราะว่ามันตลกมากที่สสพรรคส้มฝ่ายค้ำอ่ะตั้งหน้าตั้งตาด่าเพื่อไทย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 
เออ
ทำราวกับว่าพรบอากาศสะอาดอะมันสูญพันธุ์ไปแล้วมันไม่ได้สูญพันธุ์ไปไหนนะคะคุณผู้ชมมันมีสามร้อยมาตราแล้วมันยัง on the way
อา
มันยัง on the way ที่จะโหวตกันไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าเมื่อวานมันตกแล้วมันสูญพันธุ์ถูกฝังกลบไปชั่วฟ้าดินสลายไม่ใช่
อืม อืม อืมอืม
มันแล้วก็มันไม่เคยว่า
อืม
องค์ประชุมไม่ครบจนกระทั่งจะมาขออภิปรายเรื่องถนนยุบอยู่อยู่องค์ประชุมที่เคยครบอ่ะหาย
อืม
อืม
ขาดไปหนึ่งเหมือนมีคนจงใจที่จะให้มันล่ม
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อ
อา
อืม
ไทยเพื่อไทยเนี่ยขาดประชุมเยอะไหมเยอะแต่ว่าไม่
อืม
เออ
ได้เป็นปัจจัยที่ที่ปัจจัยสำคัญน่ะมันไม่ได้อยู่ที่พรบอากาศสะอาดค่ะปัจจัยสำคัญเนี่ยเมื่อวานที่องค์ประชุมล่มล่มเพราะจะอภิปรายถนนยุบมันไม่เกี่ยวกับพรบ
เออ ใช่
อืม
อากาศสะอาดเพราะพรบอากาศสะอาดอ่ะมันยังอีกยาว
เออ
มันยังพูดกันอีกหลายวันหลายนัดของการ
อืม
เออ
ประชุมใช่ไหมคะอ่าสสเดีย
เรามันต้องพิจารณาทีละมาตรา
เดียหลุดเดียน่าจะหลุดไป
อ้าว
นี่ นี่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องถามนะเออ
อ่าหายไปได้ไง อ๋อ
ได้ยินป่ะ
ศุภณัฐมีชัย
ได้ยินครับ
อ่ะได้ยิน
ได้ ยิน ๆ
อ่าโอเค
ได้ยินแล้วได้ได้ยิน
มัน
เออ
ครับได้
เราเราเรายังมีเวลากันอีกเอ่อจนหลายหลายอาทิตย์อะค่ะคือเปิด
อ่า
เออ
สภาปิดเอ่อเขาเรียกอะไรนะเราประชุมกันทุกวันพุธพฤหัสใช่ไหมเดี๋ยวพอพอคอรมอมามีคอรมอมาตอบกระทู้โอเควันพฤหัสก็จะหายไปก็จะเป็นวันพุธวันเดียวที่จะโหวตกฎหมายกันเราก็ยังมีเวลาทุกพุธทุกพุธเรื่อยๆจนกว่าจะปิดสมัยประชุมและเปิดสมัยประชุมเราก็ยังมีเวลาอีก
อืม เออ เออ เออ
เพราะฉะนั้นกฎหมายอันนี้มันมันไม่มีทางตกไปแน่นอนค่ะยังไงเราก็ต้องดันกันจนจบแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าเราไม่หน้าที่ในการรักษาองค์ประชุม ก็เขาก็พูดเองฝั่งรัฐบาลว่าเขาจะต้องอยู่เป็นองค์ประชุมทุกครั้งใช่ไหมคะฝ่ายค้านก็คุณวิโรจน์
เออๆ เออ
อืม
ก็เป็นคนสอนเราเองว่าให้อยู่แบบไร้ตัวตน
ใช่
จริงๆ เอาจริงนะ
เออ
มีหลายทีมากเมื่อวานเนี้ยที่เดียอยู่ในสภาเนี่ย
อืม
แล้วมันขาดแค่คนเดียวอ่ะ เดียก็แบบเขาก็มาขอนะ เหมือนกับว่าเอ้ยแบบให้เดียกดให้หน่อย เดียก็กดเป็นองค์ประชุมให้ ไม่งั้นล่มไปตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ
โอเคปรบมือ
อื ม <coughs>
เออ แต่ แต่มีคนนะมีคนบอกว่า
เออเอาสิ
คุณศุภณัฐ มีชัยนันท์ บอกว่า ถ้าอยากจะอยู่อภิปราย ยุบ อย่างที่โม้ไว้
อืม
ตัวเดียเนี่ยต้องลงคะแนนโหวตกฎหมายครับ สภาจะไม่ล่ม และเพื่อจะได้เข้าสู่วาระถนนยุบ แต่การที่คุณเดียและพรรคเพื่อไทยหายไปเป็นร้อยคนนั่นแหละ คือการปิดสวิตช์ตัวเองในการอภิปรายเรื่องถนนยุบ ปิดสวิตช์ตัวเองหรือเปล่า?
ย้อน ย้อนย้อนกลับไป ถ้าคุณสุพนัทดูดีๆ ตอนแสดงองค์ไอตอนองค์ประชุมอ่ะยังสองร้อยสี่สิบหกอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์มันครบตอนแสดงตน แต่ตอนโหวตอ่ะมันหายไปหนึ่งคะแนน
อืม
เออ
มันหายไป หนึ่ง
<chuckles>
เขาเป็นสสมาสองปีเขาไม่เข้าใจหรือไงวะไม่เข้าใจ
มันหายไปหนึ่ง
เออ ๆ
เออมันหายไป
เออ
เอองงงงอืม
หนึ่งแล้วทำไมกับอีกแค่หนึ่งเนี่ยฝ่ายรัฐบาลน่ะที่โหวตอนุกันสามร้อยสิบกว่าเสียงอ่ะทำไมไม่มี
มันหายไป หนึ่งเออ มาเติมให้ไม่ได้
เออ
ปัญญามาเติมคะ only one
เออ ใช่ทำไมทำไมไม่งงเลยแล้วทำไมมามามาเจาะจงที่เพื่อไทยอ่ะ เพราะว่าบอกว่าเรา
เออ
หวยหวยออกหวยออก
เราต้องย้อนกลับไปพอเพื่อไทยเราก็จะย้อนกลับไปวนอยู่ในอ่างคำถามที่หนึ่งก็คือพอเพื่อไทยเป็นคนเสนอกฎหมาย
เออ
ไม่ใช่มันเสนอกันถูกพรรคมันเลยออกมาสามร้อยมาตรานี่ไง
เออ ๆ
ขอขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะว่า
อืม
การอภิปรายเรื่องพรบอากาศสะอาดอะองค์ประชุมมันครบมาโดยตลอดโดยที่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ค่อยได้เข้าไปเป็นองค์ประชุมให้สักเท่าไหร่
อือฮึ
แต่เผอิญว่าเมื่อวานน่ะพรรคเพื่อไทยอ่ะเสนอญัตติด่วนจะอภิปรายเรื่องถนนยุบที่เกี่ยวข้องกับบริษัทซิโนไทยอยู่ๆองค์ประชุมมาหายไปหนึ่งทำให้สภาล่ม
<clears throat> อืม
แต่เรื่องนี้ถูกนำมาบิดบิดถูกนำบิดเป็นสตอรี่ใหม่
อือฮึ
แล้วคนที่เอาเรื่องนี้มาบิดเป็นสตอรี่ใหม่คือพรรคประชาคือพรรคส้มเว้ย
อือฮึ
คือเอามาบิดเป็นสตอรี่ใหม่ว่ากระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยพรบอากาศสะอาดของพรรคเพื่อไทย
เออ
เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงเอาไว้
เออ
เป็นร่างครม.ของเศรษฐากระจองงงจะกงจะกงกระจองงงเจ้าข้าเอ้ยแต่พรรคเพื่อไทยคว่ำพรบกฎหมายตัวเองกระจองงงกระจองงงพรรคตบัดสัตว์กระจองงงกระจองงงเจ้าข้าเอ้ยพรรคเพื่อไทยอยากเห็นคนเชียงใหม่เป็นมะเร็งปอดเจ้าข้าเอ้ยกระจองงงกระจองงงกระจองงงแล้วก็มีอินฟลูการเมืองปัญญานิ่ม
เออ อืม เออ ๆ
อินฟลูการเมืองปัญญานิ่ม
เออ
กระจองงงกระจองกระจองงงกระจองงงกระจองงงพรรคเพื่อไทยทรยศอีเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์แย่แล้วแย่แล้วพรรคเพื่อไทยมันไม่รักษาองค์ประชุมมันโยนทุกความผิดให้พรรคประชาชน
<chuckles> เออ เออ
แล้วกลายเป็นว่า เรื่องอ่ะถูกบิดไปเป็นเรื่องใหม่
เออ
ถูกบิดไปเป็นเรื่องใหม่
เออ
กลายเป็นว่าจากเรื่องอะไรคุณผู้ชม
เออ
จากเรื่องที่จริงๆแล้วพรบอากาศสะอาดอ่ะมันยังไปไม่ถึงไหนเลยมันยังไปไม่ถึงไหนสามร้อยมาตรามันยังไปถึงมาตราที่ร้อยหรือยังยังไม่รู้เลย
อืม เออ เออ
แต่เรื่องที่องค์ประชุมไม่ครบเนี่ยเป็นการล่ม
อืม
ประชุมเพื่อเลี่ยงไม่อภิปรายเรื่องถนนยุบหน้าโรงพยาบาลวชิระจากเรื่องการขุดอุโมงค์รถไฟฟ้า
อืม อืม
เก็ตยังเก็ตการเมืองสกปรกโสมมจันไรอันนี้หรือยัง